สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอพูดถึงการกลับมาของผู้ประกาศข่าวที่หลายท่านรอคอยการกลับมากันค่ะ นั่นก็คือคุณสรยุทธ สุทัศนะจินดาค่ะ ซึ่งเมื่อเช้านี้คุณสรยุทธนะคะก็ได้โพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ช่องสามอยู่กับคุณ แฮชแท็ก ครอบครัวข่าวสามค่ะ และก็ได้มีแฟนคลับและผู้ที่ติดตามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะ โดยในคลิปครอบครัวข่าวสามเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำห้าพิธีกรข่าว โดยเป็นการกลับมาทำหน้าที่เล่าข่าวอีกครั้ง หลังออกจากเรือนจำในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยมีคิวคืนจอเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเช้าแม่อ้อยก็ได้ฟังคุณไก่ ภาษิตนะคะ พูดว่าเริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันกรรมกร ซึ่งคุณสรยุทธก็คือกรรมกรข่าวนั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับสโลแกนว่าข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คลิปดังกล่าวก็ยังเป็นการเปิดตัวพิธีกรข่าวอีกสี่คนนะคะ ได้แก่คุณกิตติ สิงหาปัดพิธีกรข่าวรายการข่าวสามมิติค่ะ ดลยกฤษแดงหวานปีศรีพิธีกรรายการค้นข่าวเช้าตรู่ ภาษิต อภิญญาวาทพิธีกรรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ และก็คุณกรรชัย กำเนิดพลอยค่ะ พิธีกรรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ ก็ถือว่ามีความคึกคักกันอีกครั้งนะคะ ยังไงแฟนๆครอบครัวข่าวสามก็รอติดตามชมกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ